สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีมะแมหรือว่าปีแพะประจำเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีมะแมหรือว่าปีแพะนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีมะแมครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแมในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเอง ไพ่ใบนี้หมายความว่าบุตรบริวารดี บุตรบริวารเก่ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือบุตรบริวารนั้นตั้งใจนะครับในการทำงานรู้หน้าที่ของตัวเองดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภหรือว่าได้รับสิ่งดีๆได้รับข่าวดีๆจากบุตรบริวารของท่านนั่นเองนะครับบริวารในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงลูกน้องหมายถึงลูกจ้างทีมงานของท่านนั่นเองนะครับก็หมายความว่าถ้างานยุ่งๆนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นลูกน้องลูกจ้างทีมงานของท่านจะช่วยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับบางทีตัวท่านเองนั้นค่อนข้างยุ่งจนไม่มีเวลาที่จะให้คำแนะนำกับเขาแต่ว่าตัวท่านเองนั้นสามารถที่จะฝากงานต่างๆได้ตัวเขาเองนั้นจะเป็นคนที่รู้หน้าที่วางแผนเกี่ยวกับการทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นลูกๆของท่านก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับลูกๆของท่านนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีลูกๆอยู่ในช่วงของวัยเรียนอย่างนี้เป็นต้นผลการสอบนะครับในช่วงของเดือนกันยายนที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี่แหละนะครับผลการสอบในช่วงของภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะออกมานั่นก็หมายความว่าคะแนนจะดีนั่นเองทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องปลาบปลื้มใจนะครับหรือไม่นะครับตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่ามีลูกๆที่เรียนจบไปแล้วนี่นะครับผมลูกๆนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อได้งานทำแล้วก็อาจจะมีการแบ่งเงินเดือนแบ่งรายได้มาให้กับคุณพ่อคุณแม่เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือบางทีบางท่านนี่นะฮะก็หมายความว่าได้ลูกดีได้ลูกเก่งนะฮะลูกมีฐานะร่ำรวยมีการงานหาเงินได้เยอะช่วยเหลือ support คุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดีอันนี้ถือว่าดีมากๆไพ่ใบนี้อีกด้านหนึ่งความหมายยังหมายถึงว่าอภิชาตบุตรนั่นเองนะครับก็หมายถึงลูกดีลูกเก่งแล้วก็ยังสามารถพึ่งพาอาศัยได้คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยก็เช่นเดียวกันนะครับ ลูกๆของท่านนั้นสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยในยามแก่เฒ่าได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากหมายถึงลูกน้องลูกจ้างทีมงานก็หมายความว่าลูกน้องลูกจ้างทีมงานนั้นเชื่อถือได้มั่นใจได้ในลักษณะแบบนี้และที่สำคัญก็คือว่าตัวเขานั้นจะอยู่กับท่านอีกนานนะครับไม่ไปไหนง่ายตัวท่านเองก็สามารถที่จะวางแผนเกี่ยวกับทางด้านของบุคลากรหรือว่าทีมงานได้ว่าคนนี้ถ้าหากว่าเขาจะอยู่กับเราอีกนานควรที่จะให้ความรู้อะไรกับเขาไปเทรนเรื่องอะไรนะครับแล้วท่านสามารถที่จะวางแผนเกี่ยวกับทางด้านของการงานระยะยาวได้นั่นเองและที่สำคัญก็คือว่าลูกน้องลูกจ้างของท่านคนนี้นั้นเป็นเด็กที่ไม่ก้าวร้าวนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่บทสรุปนี่คือไพ่หนึ่งไม้เท้าหรือว่าไพ่ Eight of Wands นี่คือไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเองผู้ที่เกิดปีมะแมและหลายท่านนี่นะครับจัดว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดบางคนนั้นเรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับแต่ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีอาจจะไม่ได้เรียนเก่งแต่ว่ามีปฏิภาณไหวพริบดีเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพการงานต่างๆได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Wands นั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแมในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นดีนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีคนที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขารวมไปถึงการทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆก็จะดีแล้วคนที่ทำอาชีพอิสระเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองถ้ามีไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนตุลาคมนั้นรายได้ต่างๆนั้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับอีกกรณีหนึ่งนะฮะสำหรับไพ่ Eight of Wands นั้นยังตีความหมายได้ว่าบางทีน้องๆนักเรียนนักศึกษานี่นะครับในช่วงนี้เป็นช่วงปิดภาคเรียนใช่ไหมฮะในช่วงของเดือนตุลาคมน้องๆหลายๆคนอาจจะหาเวลาว่างตรงนี้แหละไปเรียนเสริมไปเรียนเพิ่มหรือว่าไปติวในลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้น้องๆนั้นมีความรู้ที่กว้างมากขึ้นแล้วก็จะสามารถนำไปใช้ในการเรียนในเทอมต่อไปได้นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดกันบ้างนี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแมในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางทั้งใกล้และไกลเลยนะครับก็มีความเป็นไปได้นะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงปิดภาคเรียนน้องๆนักเรียนนักศึกษาหยุดคุณพ่อคุณแม่ก็เลยอาจจะพาน้องๆนั้นไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหรือไม่นะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงงานบุญออกพรรษานั่นเองนะครับบางทีนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็เลยจะถือโอกาสนี้แหละนะครับพาลูกๆหลานๆพาครอบครัวกลับบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองเพื่อไปเยี่ยมญาติพี่น้องเยี่ยมญาติผู้ใหญ่หรือไม่ก็เพื่อที่จะไป ทำบุญออกพรรษา และนอกจากนั้นก็อาจจะแวะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังสถานที่ต่างๆได้นะครับ เดือนตุลาคมนั้นถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าเข้าสู่ในช่วงของ High Season นั่นก็หมายความว่าธุรกิจการค้าการขายต่างๆ ก็จะเริ่มดีในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวด้วยนะครับ หลายๆคนที่ชอบธรรมชาตินี่นะฮะไปขึ้นเขาขึ้นดอย ไปดูทะเลหมอกนะครับ ไปสัมผัสอากาศที่เย็นๆในยามเช้า ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็นการพักผ่อน เป็นการรีแลกซ์นั่นเองนะครับ นักท่องเที่ยวบ้านเราก็จะเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญก็คือก็จะทำให้การค้าการขายดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแมในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เช่นเปลี่ยนแปลงด้านของที่อยู่ที่อาศัย เปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงาน ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านที่อยู่ที่อาศัยการเดินทางไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวก็ถือว่าเราไม่ได้นอนบ้านนะฮะไปนอนที่อื่นอย่างนี้ไปพักที่อื่นอย่างนี้นั่นเองนะครับ แต่บางท่านนั้นอาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสถานที่ทำงานใหม่นะครับ คนที่ทำงานรับราชการบางท่านมีการปรับตำแหน่งมีการโยกย้าย อาจจะต้องมีการย้ายไปยังสถานที่อื่น ตัวท่านเองนั้นอาจจะต้องมีการย้ายที่อยู่ที่อาศัยตามไปด้วยอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั้นจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดปีมะแมที่ทำธุรกิจการค้าการขายทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลาย เช่นบางท่านนั้นขับแท็กซี่ขับวินมอเตอร์ไซค์ขับรถตู้รถเมล์รถทัวร์รถบัสรถสองแถวอะไรต่างๆพวกนี้จะดีนะครับเพราะว่าผู้คนเดินทางค่อนข้างเยอะและนอกจากนั้นนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสายการบินต่างๆไม่ว่าจะเป็นพนักงานภาคพื้นดินพนักงานบนเครื่องนะครับอย่างเช่นพนักงานต้อนรับเป็นสจ๊วตเป็นแอร์โฮสเตสรวมไปถึงกัปตันเนี่ยตารางการบินในช่วงนี้จะแน่นมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นถ้าหากว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการเดินทางต่างๆนั้นเป็นช่วง high season จะคึกคักเป็นพิเศษนั่นเองนะครับฉะนั้นตารางการบินต่างๆของท่านนั้นจะแน่นมากๆก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของรายได้เกี่ยวกับการงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงการขนส่งผู้โดยสารทางเรือก็ดีนะฮะอย่างเช่นบางท่านนี่นะครับผมที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางเรือเช่นการขนส่งผู้โดยสารข้ามฟากรวมไปถึงการขนส่งผู้โดยสารตามแม่น้ำต่างๆแม่น้ำเจ้าพระยาลำคลองต่างๆในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเดือนตุลาคมนั้นผู้คนจะเดินทางไปมาหาสู่กันเยอะแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศก็จะดีทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งรวมไปถึงการขนส่งข้าวของต่างๆก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบกทางเรือทางอากาศอย่างที่ผมบอกไปก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับนี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั่นเอง ขอย้อนไปที่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งของไพ่ใบนี้นะครับถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองกันบ้างนี่คือไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะว่าการงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบปะกับลูกค้าไปประชุมสัมมนารวมไปถึงการ present งานต่างๆการนำเสนองานต่างๆนั่นเองนะครับการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จคนที่เป็นฝ่ายขายเป็นเซลล์เป็นฝ่าย marketing เป็นฝ่ายการตลาดนี่มีโอกาสนะครับที่ตัวท่านเองนั้นจะได้พบปะกับลูกค้าและมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาลูกค้าเก่าๆก็จะกลับมาใช้บริการท่านด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นให้เน้นไปที่เรื่องของบุคลิกภาพด้วยนะครับเรื่องของการแต่งตัวในการที่จะไปพบปะกับลูกค้าอันนี้มีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นก็คือการแต่งตัวบุคลิกภาพนั้นมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนไพ่ที่ผู้ที่เกิดปีมะแมจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือไพ่เดทที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนะครับไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความหมายของไพ่ใบนี้เป็นด้านลบนั่นเองนะฮะมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นด้านดีด้านบวกด้านดีด้านบวกนั้นก็คือคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนที่อยู่กับความเป็นความตายในลักษณะแบบนี้จะดีนะครับรวมไปถึงธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นวิศวกรคนที่เป็นทนายความนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเชื้อเพลิงต่างๆนะฮะอย่างเช่นพวกปั๊มน้ำมันขายกงขายก๊าซหุงต้มหรือว่าก๊าซเติมรถต่างๆพวกนี้อันนี้จะดีนะครับรวมไปถึงพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้จะดีนอกนั้นนะครับความหมายของไพ่เดทเนี่ยไม่ดีเลยนะครับให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยด้วยนะครับการเดินทางไกลการเดินทางค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนตุลาคมนี้การขับขี่ยวดยานพาหนะก็ไม่ควรประมาทนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดปีมะแมได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสเข้าวัดใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานหรือถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรรวมไปถึงว่าบางท่านนั้นถ้ามีเวลาจริงๆควรที่จะเข้าศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมอบรมจิตนั่งสมาธินั่นเองอันนี้จะดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งการนั่งสมาธินั้นถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญละเอียดเมื่อเวลาที่เราแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดานั้นจะได้ผลดีมากๆเขาจะยอมรับและในที่สุดก็จะให้อภัยกับเรานั่นเองนะฮะเรื่องร้ายๆสิ่งร้ายๆก็จะเบาบางจางลงได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีมะแมเลยนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าว่ามีไพ่เดทนี่นะฮะสิ่งสำคัญก็คือการเดินการเหินการขับขี่ยวดยานพาหนะการเดินทางต้องไม่ประมาทแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะฮะก็ต้องดูแลหน่อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีมะแมกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างขอเริ่มจากไพ่อัศวินถือเหรียญหรือว่าไพ่ Knight of Pentacles นั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนการค้าการขายนั้นจะดีขึ้นและจะได้ผลกำไรนั่นเองนะครับหากว่าการค้าการขายในช่วงที่ผ่านมาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดนะฮะพอเข้ามาสู่เดือนตุลาคมนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับการค้าการขายจะเริ่มมีผลกำไรเข้ามาส่วนคนที่เอาเงินไปลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญต่างๆนั้นก็บอกได้เลยนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานั่นก็คือผลกำไรเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนถ้ามีไพ่ใบนี้ไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีมะแมหรือว่าปีแพะนั้นเป็นคนที่รักษาเครดิตทางการเงินค่อนข้างดีนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นหนี้เขาก็จ่ายนะครับผมตามสัญญาตามที่ได้รับปากเอาไว้ในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นตัวท่านเองถ้าหากว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นต้องการอยากจะไปหยิบยืมใครสักคนหนึ่งเพื่อไปต่อทุนเพื่อไปเสริมสร้างเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายของท่านให้แข็งแรงมากขึ้นหรือว่าขยับขยายกิจการตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านในช่วงเดือนตุลาคมนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้คนที่จะนำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆนำเงินทองมาให้กับท่านบางทีจะเป็นลูกๆหรือว่าบริวารของท่านนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับสิ่งดีๆได้รับข่าวดีรวมไปถึงโชคลาภต่างๆจากบุตรบริวารนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะแมครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นธุรกิจการค้าการขายจะได้ผลกำไรแต่ก็จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเดือนตุลาคมอย่างเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่หกเหรียญนั่นเองนะครับไพ่หกเหรียญนี่นะฮะก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะต้องได้นำเงินไปลงทุนไปทำธุรกิจการค้าการขายใช้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับหรือว่าบางทีอาจจะซื้อของหรือว่ามันมีค่าใช้จ่ายรออยู่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเดือนตุลาคมนี่หลังจากที่น้องๆได้ปิดภาคเรียนกันแล้วในช่วงปลายเดือนนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมาแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าชุดนักเรียนลูกเสือเนตรนารีรวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนต่างๆก็จะมีค่าใช้จ่ายรออยู่นั่นเองนะครับไพ่หกเหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีมะแมนะครับมีโอกาสที่จะได้ทำบุญมีโอกาสที่จะได้บริจาคทานอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้ไพ่หกเหรียญก็หมายความว่าถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีคนหยิบยืมเงินท่านไปในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่ได้คืนนี่นะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนตุลาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็จะมีการคืนเงินให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่สองเหรียญนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่อันนี้ก็ไม่ดีเช่นกันนะครับไพ่สองเหรียญนั้นหมายถึงการหมุนเงินการติดขัดทางด้านของการเงินนั่นเองฉะนั้นผู้ที่เกิดปีมะแมท่านใดถ้าหากว่าทำธุรกิจการค้าการขายถ้าหากว่ามีเงินมีทองได้ผลกำไรเข้ามาก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับไม่เช่นนั้นแล้วก็ตัวท่านเองอาจจะไม่เหลือเหมือนกันนะฮะเงินที่ได้เข้ามาเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกินนะครับไพ่สองเหรียญนั้นจะดีสำหรับผู้ที่เกิดปีมะแมที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีการเงินคนที่อยู่กับตัวเลขคนที่อยู่กับเงินทองอะไรประมาณนี้การงานด้านนี้ของท่านนั้นจะดีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีมะแมกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตัวท่านเองมีไพ่แปดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่แปดถ้วยนั้นหมายถึงว่าเป็นคนอภัพรักผู้ที่เกิดปีมะแมบางท่านนี่นะครับคบกับคนนั้นคบกับคนนี้ไม่ค่อยนานนะฮะพอเวลาผ่านไปแล้วไม่นานเลยนะครับก็จะห่างๆกันไปก็จะไม่ได้ติดต่อกันในลักษณะแบบนี้หรือว่าคนที่ได้ไพ่แปดถ้วยนี่นะครับยังตีความหมายได้ว่าบางทีคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละอำเภออยู่คนละจังหวัดนั่นเองนะครับถือว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองเป็นโสดนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นความรักของผู้ที่เกิดปีมะแมไม่ค่อยดีอาจจะต้องโสดต่อไปนั่นเองนะครับอาจจะยังไม่มีคนเข้ามานั่นเองนะฮะไพ่ใบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้น ส่วนไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยไพ่ใบนี้หมายถึงผู้ที่เกิดปีมะแมจริงๆแล้วหลายๆท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เกิดปีมะแมนี่หลายๆท่านก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆนั้นต้องรีดเรียบกริบนะครับสะอาดสะอ้านและถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้หญิงที่เกิดปีมะแมก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีไม่ปล่อยให้ตัวเองโทรมรักการแต่งตัวนั่นเองนะครับฉะนั้นบุคลิกภาพของท่านนี่นะครับโอเคแหละว่าจะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าเนื่องจากตัวท่านเองมีไพ่แปดถ้วยอยู่ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ถูกใจนั่นเองนะครับแม้ว่าจะมีคนมารักมาชอบมาจีบท่านในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกอย่างนี้นั่นเองนะครับ อีกความหมายหนึ่งนะฮะของไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยตีความหมายได้ว่า หากคนรักของผู้ที่เกิดปีมะแมที่คบกันมายาวนานแล้วนี่นะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นตัวท่านกำลังอยู่ในช่วงของการวางแผนที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่ว่าอยู่ในช่วงของการวางแผนนั่นเองนะครับเช่นมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายหาฤกษ์หายามหาสถานที่นะครับในการจัดงานแบบนี้นั่นเองคือเป็นการเตรียมการแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานในช่วงเดือนตุลาคมหรอกนะครับอาจจะเป็นในช่วงของปลายปีเช่นเดือนพฤศจิกาธันวาอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้ไพ่เดทนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ไม่ดีเช่นกันเนื่องจากว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองให้ระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับคนรักอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตัวท่านเองนั้นมีปัญหากันมานานแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าฝีมันจะมาแตกในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองตัวท่านเองนั้นอาจจะตัดสินใจเลิกรากันไปแยกย้ายกันไปนะครับผมถ้าหากว่าอยู่ต่อกันไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีขึ้นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองไพ่เดทเนี่ยถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ไม่ดีแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพเรื่องของการงานรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแมหรือว่าปีแพะประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีมะแมทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ